สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะแม่ส้มนั่งทำงานอยู่ค่ะก็แบบโอ๊ยอยากกินผัดกะเพราเนาะผัดกะเพราแบบเผ็ดๆแซ่บๆเลยค่ะมาเลยค่ะถึงบ้านก็เด็ดใบกะเพราแล้วก็มาโขลกพริกค่ะใส่พริกไทยดำนะคะกระเทียมแล้วก็พริกกะเหรี่ยงค่ะโขลกให้ละเอียดประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ครกเนี้ยเผ็ดแซ่บร้อนออกหูเลยค่ะแล้วแม่ส้มก็เอานี่นะคะคว่ำครกลงไปเลยจ้ะผัดให้มีความหอมและเติมไปด้วยน้ำล้างครกนะคะแม่ส้มจะใส่ ลูกชิ้นกับ หน่อไม้ดองไปพร้อมกันเลยค่ะปรุงด้วยนี่ ซีอิ๊วดำผงปรุงรสแล้วก็ซอสปรุงรสค่ะแค่นี้เลยใส่เนื้อที่หลังนะคะเพื่อไม่ให้เขาแข็งเนาะ แม่ส้มก็จะกินแบบเนื้อแบบนุ่มๆอะค่ะและนี่ใบกะเพราหน้าบ้าน แค่นเด็ดมาได้เยอะอยู่นะคะเพื่อนๆหอมมากๆเลยค่ะกระทะเนี้ยน่ากินกินแล้วอร่อยมากเผ็ดร้อนออกหูเลยค่ะเพื่อนๆไปกินข้าวกันจ้า สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆวันนี้มีเมนูน้ำพริกปลาร้าค่ะมีผักน้ำลวกผักกูด แล้วก็ยอดมะกอกค่ะ และอันนี้ก็คือผัดกะเพราค่ะผัดกะเพราลูกชิ้นเนื้อใส่เนื้อนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ดองด้วยค่ะ อันนี้เป็นเมนูเด็ด เด็ดตรงไหนรู้ไหมคะเพื่อนๆ เป็นผัดปลาไหลค่ะผัดปลาไหลใส่กระชายเด็ดตรงไหนคะหากินยากด้วยค่ะ หากินยากตรงที่ ยายจุกเป็นคนทำค่ะ <laughs> เป็นคนทำเองนานๆจะทำนะคะ ปีหนึ่งจะทำสัก2 ครั้งอะค่ะนี่ค่ะผัดปลาไหล ชิมแล้วจ้ะอร่อย
มีน้ำไหมอยากกิน
อยากกินมาทางนี้สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับยังไม่รู้รสชาติเลยว่ามันอร่อยขนาดไหนไม่เคยกิน
กินเป็นเหรอผัดปลาไหลอะ
ไม่รู้
พูดดีๆลูกมา
ไม่รู้ครับ
<laughs> อยากชิมผัดปลาไหลอะ อย่าซูดอย่างนี้เดี๋ยวเข้าคอ มาจ้า กินข้าวกันเลย
หนูว่าจะเผ็ดไม่เผ็ดเลย
แต่แม่ส้มแอบชิมแล้วเผ็ดนะเพื่อนๆ
ระวัง
น้องเดินดีๆลูก
มาอยาก ขาย ไม่ใช่เผ็ดเลย
แพรวผัดกะเพราพี่อร่อยมาก ทำเองอร่อยเอง
โอเค
มะม่วงเหี่ยวนะคะ
ผัดกะเพราสูตรพี่แก้ม
แซ่บ แซ่บสมใจอยากเลยค่ะ เผ็ดร้อน น้องครับ
อาโปเป็นอะไรมาทีนี้จะร้องไห้เหรอ
พี่ไม่เล่นกับน้องอ่ะ
ดูทีวี
อย่าจับโต๊ะลูก
โอเค ปล่อย เนาะอยากเห็นน้องอาโปแทน
แซ่บ
เห็นน้องอาเอาน้องไปออกคลิปสิ อ่ะอุ้ม เอามาเดี๋ยวอุ้มน้องเอง อยากเอาน้องออกคลิปเพราะว่าน้องน่ารัก ทั้งน่ารักทั้งอยากจุ๊บมากเลยแต่ปากเผ็ด เดี๋ยวเต็ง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  โอเคน้อย ปืนยายแจ๋ว ดูดิปืนยายแจ๋ว นี่คือปืนยายแจ๋วมือมันหักแล้วก็ให้บอสต้อมให้
อร่อยค่ะ กระดูกมันแข็ง แต่อร่อยค่ะ
เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้
ผักหนามค่ะ
ไหนแม่นี่คือผัดอะไร
ผัดกะเพรา
แล้วเนี่ย ปลากระป๋อง อยากกินข้าวกับปลากระป๋อง
แต่น้องเพิ่งกินไปเองนะ
ใช่ ถ้วยที่สองแล้ว ต่อไปก็ถ้วยสามถ้วยสี่ถ้วยห้าถ้วยหก ถ้วยแปด เดินตามพี่แพรวหนึ่งวัน
ชอบ
ด้วยเพื่อปกป้อง ถือปืนด้วยเพื่อปกป้อง
ยอดมะกอก
ด้วยเพื่อปก ป้อง ถือปืนด้วยเพื่อปกป้อง ถือปืนด้วย เปิดการแสดง ไม่โดนละ เขาเปิดตัวกันการแสดง แหว โรคติด โรคติดอะโตก็ติดอะไรแล้ว โรคติด
อร่อย เล่นกับน้องค่ะ แพลวชิมอันนี้พี่ไหม
เผ็ดไปอ่ะ
ผัดกะเพรา แซ่บ ระเบิดเลย
ชิมเลยนะ
เป็นไง เผ็ดไหม สะใจค่ะเพื่อนๆค่ะ เผ็ด
เผ็ด หมักฝรั่งมาตลาดเพชร หมักฝรั่งมาตลาดทับเพชร
เผ็ดเรื่องจริงเลยค่ะ
เหมือนเล่นด้วยกันใหม่
ใช้พริกกะเหรี่ยงค่ะเพื่อนๆค่ะ
เสียงโทรศัพท์
เพื่อนๆดูเหงื่อแม่ส้มสิคะ
หมดรอบแล้วครั้งนึงจะได้ ประมาณ5 ครั้ง
น้องเวง เดินยกเท้าลูก
สี่ครั้งนะ หมดแล้ว สี่ครั้งนะ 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 นี่ไงครั้งสุดท้ายแล้วนะ จับแก้มนิดนึง โอเค ไปแล้ว
ย่ำกระดูกปลาค่ะ ค่อยๆย่ำ
อะไรครับเนี่ย น้องมันทำอยู่เนาะ นี่ นี่ไง
กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ